คือปัญหาที่ลูกค้ากังวลก็คือมีพวงใต้ตาหน้าแก้มตรงนี้เนาะตรงนี้เป็นกระดูกโหนกก็เราเรียกว่าพวงหน้าแก้มพวงใต้ตา แล้วก็มีเป็นเงาคาดตรงนี้ ซึ่งอันนี้ค่ะเทคนิคของคุณหมอคือแก้แก้ได้โดยการใช้ไหมจะว่าจะเป็นไหม เป็นไหมขนนกรัดโหนกเนาะจะใช้เป็นเทคนิครัดโหนกก็คือจะเป็นเทคนิคที่คุณหมอจะดึงจากตรงกระดูกโหนกอะค่ะดึงตึงแบบนี้เห็นไหมคะผลลัพธ์ก็คือพวงนี้จะตึงแบบนี้เลย ทีนี้เทคนิครัดโหนกจะไม่เหมือนกับการร้อยไหมหน้าทั่วๆไปร้อยไหมหน้าก็คือจะใส่ไหมลงมาแล้วดึงขึ้นแต่รัดโหนกก็คือจะเป็นการเปิดจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็เส้นไหมจะอยู่ข้างบนนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ดึงขึ้นฟึบ หน้าก็จะตึงแบบนี้หลังทำเสร็จทันทีค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูผลกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนอันนี้หลังทำเสร็จทันทีนะคะ ก็คือสิ่งที่ลูกค้ากังวลเมื่อกี้เนาะที่หน้าเป็นคลื่น นะคะ ตอนนี้คือคุณหมอดึงตึงละและที่สำคัญก็คือใช้เทคนิครัดโหนกก็คือดึงขึ้นไปเลย อันนี้เป็นโปรโมชั่นของไหมขนนกนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็เดี๋ยวค่อย inbox เข้ามาสอบถามได้ค่ะ